อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำพาพาทำภารกิจกันนะครับ
ภารกิจอะไรอีกอะ
อ้าว ภารกิจไอ้นี่ไงทำเซต
ทำเซ็ต
แล้วอยู่ไหนเนี่ย
เอ่อไม่รู้ดิวิ่งมามั่วๆ มาทำ quest แบบก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอยู่เนี่ย ทำ quest หาเวล
ไปพาไปทำเฟซกันเอาไหม
อยู่ไหนอะ
อ่ะไอ้เหี้ยเปิดได้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ไปเดี๋ยวพาไป กลับเข้าบ้านกันก่อนดีกว่าไหม เริ่มต้นใหม่เลย
ก็ได้มา
ไหนอะอยู่ไหนอะ
ก็อยู่ในบ้านไง
อยู่ไหนอะ
เนี่ยเชิร์ฟ channel สิบสี่เนี่ยดิฟวนอยู่เนี่ย
เอ้ยกูส้นตีนเหรอเร็วๆมานี่มานี่
ก็บอกว่า channel สิบสี่ดิฟวนอยู่เนี่ย โอ้ย อือหือ
มาออกมา
ออกไปไหนอะ
เลเวลสิบสี่นะออกตรงเลเวลสิบสี่นะ
โอเค
พาเดี๋ยวพาไปทำ เองอะเข้าไปไม่ได้อะงั้นไปทำภารกิจอะไรก่อนกันดีกว่าปะ
แล้วเข้าไปได้ตอนเวลแหละ
เองเลเวลเท่าไหร่ละ
สิบห้ารถเวลสี่สองคนเวลสิบห้า
ไปเองพาพี่ไปทำภารกิจอะไรก็ได้ป่ะพี่ช่วย
ภารกิจนั้นแหละพี่รับพี่รับปุ๊บเดี๋ยวผมก็ได้ภารกิจด้วย
อ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้
วู้ฮู้
จะได้เหรอ
ได้มันทำร่วมกันได้
แล้วพี่ยังจะช้าอยู่แล้วด้วย
เหรอ
มือใหม่หัดขับนะครับ
อ่ะวิ่งเข้าไปผมลองนอก อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ
อ้าวชนเลยเป็นไงฮะ โหเร็วจังนะ
เร็วอะไรก็อยู่ข้างหลังเนี่ยอยู่ตามตูดอยู่เนี่ย
ตามมาเลย
ก็มาได้แค่นี้แล้วอ่ะมั้งเนี่ย
ได้แค่นั้นเหรอ
ยังวิ่งได้อยู่
<laughs>
แล้วก็ตันตรงนั้นแหละ
ตายแล้วเหรอ
เนี่ยแตกตันแล้วอ่ะตันแล้ว
แต่ว่าพี่ว่าไอ้อะรับไม่ได้กับพี่นะ
ได้ถ้าไม่ได้พี่ก็เขายกเลิกภารกิจไป
ตามมาให้สุดเลยอะ
ก็ไปไม่ได้เนี่ยมันติดอยู่แค่เนี้ย
ได้ไหม
ไม่เห็นขึ้น
น่ะก็ไม่ได้
งั้นไปทำ quest นี้กัน
ไปงั้นพาพี่ไป
คงจะตามผมทันนะดูจากลูกศรในแผนที่เขาก็ได้
อ้าวไม่ได้มอง อ่าเดี๋ยวป้าอยู่ตรงไหนเนี่ย
ก็จุดสีลูกศรสีฟ้าในแผนที่ไง
จู จู ฮะ
โอ้โหแสกหน้า
พี่ว่าพี่จำไอไม่ทันว่ะ
ผมถึงแล้วเนี่ย
ไหนภารกิจไหน
รับดิ
ไอเนี่ย
เออ
พี่ทำเสร็จแล้ว
ก็นั่นแหละ ก็ผมไม่มี หรือว่า หรือว่าจะไปส่งคุณลุงส่งเสร็จก็ได้หัว
มานี่มาตามพี่มานี่
หัวกะโหลกเสือเนี่ย
ตามมานี่
ไปไหนอ่ะ
อ่ะนี่เลย
อยู่ไหนอะไรกัน
รับยัง
อ่า รับแล้ว ให้ไปไหนอ่ะ
ไปไหนอ่ะมันให้ไปไหนก็ไปตามนั้นอ่ะ
quest เนี้ยเนี่ยนะ
เออ พี่ยังก็ช้าอยู่นะรอด้วย
เหรอ
อ้าวเห็นไหม
ฮึบนี้เดี๋ยวข้าม อีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว ดิฟโค้ง
โหอะไรวะถึงก่อนพี่เหรอ
เอ้ ยฮะ
ถึงก่อนพี่เหรอ
ไม่อะ
เลยเหรอ เอ็งเลยเหรอ
ผ่านแล้วจุดหนึ่งผ่านแล้วจุดหนึ่งเฮ้ย ดิฟกลับ อือหืออือหือคว่ำอือหือ มันอ๋อต้องให้พี่เข้า ลืม โอเค
ตามมาเด้ โอ้โหอะไรวะตัดไม่มีว่าจะเสยนิดหน่อย
เฮ้ย กลับเลยทางละ
ไปช้าๆ
นั่นของข้าไอไง
อะไรนะ
ป่าป่ะ เอ้ย เลยอีกแล้ว เดี๋ยว
เร็วดิ
พุ่งมาแล้ว
โอ้โห
ฮึบเลยเฮ้ยเลยเลย เลยพอดีเลยเมื่อกี้นี้ ลุยแบบออฟโรดเลย
ไอ้ไปกับพี่ไม่ต้องเป็นห่วงภารกิจไม่เคยสำเร็จ โอ้
งั้นก็ขอไม่ไปเลยดีก่อนไหมเนี่ย
มันแหลก
โอ้โห
แรงไปหน่อยนึงอ่ะมันก็เลยแหลก รถพี่มันแรง นะ อ้าว แต่ละนั้นนั้นผมก็ขอจบรายการเป็นกันเลยนะครับสวัสดีครับ